คนกับพ่อกู้เราเด้มันหันตกมาห้ำ
โอ้
ผู้ลังคนเขาเจ้ากับพ่อเอาแล้วได้สองแดดสามแดดแล้ว
โอ้ มามามา โอ้ย
เอานั่นละ พ่อกำพ่อหน้า พ่อหน้าลำบากค่ะ
เออนะ
โทษใครก็ไม่ได้ปวดมันอย่างเดียว โอ้ยหนาว
ตกมาแต่เจ็ดโมงเช้า
โอ้ยสนุกเก่าแห้งๆค่ะ ไปไปเบิด เอาไปเขียวใส่ตรงเนาะใส่ตรงเอาเข่าก็ได้ใส่เอาปลาได้ใส่เอาเข่า น้ำไหลเอาปลาเขียวรัดเอา นี่ข้าวหน้าลำ
จะเป็นแนวใด
เออ
ชาวนาลำบากคักแน่
ราคาเขาก็บ่ได้เนาะป้าเนาะ
แม่ราคาเขาก็บ่ดี ราคาเขาขายมือนั้นได้เก้าสิบบาทเท่านั้น เดือนละเก้าสิบ ปล่อยรถจักมาเฮ็ดให้เขาอยู่จังซี่แหละ อ้างตายหาอันนั้นนี่ว่าคนเล็ก
เขาแฮงได้ราคาดีอยู่บัดนี้โอ้ย
เขาที่น้ำมันไม่เขา เจ้าก็เลยไปใส่ไข่เหนียวหมด ผู้มาทำเกี่ยว สวยเนาะ ตามไปซื้อ
โอ้ยฝนมาตกมื้อนี้เนาะครับเนาะโอ้ย ถ้าร่วมหมดไปเลยเนาะพ่อ
โคตรอยู่ห้อง ไหลไปพูดได้ เป็นยังพุ่นอ่ะไหลเละเละเละรอบเศร้า หัวแต่แกมาเมื่อคืนนี้
ของแม่
เออ
เอามาตากมาขึ้น
เอามาตากเมื่อคืนนี้
ฝนห้ำซ้ำ
เออย่ามมื้อเช้ามาอั่น โอ้ยเละเละมาตกเอ้าฝนตกต่อไปละมันจ้าจ้าจ้ามา
เอากับบ่ทันมันนี่
เอากับว่าท่านมันไหลไปทั่วทิศ ไหลไปใส่ข้าวเจ้าหมูพุ่นเละเละเละไหลไปใส่หมด
อืม
ว่าเม็ดเขาไหลไปน้ำน้ำเลยนะ เขาวิ่งเขากล้อง แล้วแล้วเอาก้นท้ายเอาแต่เขา
แบบนี้เฮาก็กู้บ่ทันแล้วแม่นบ่
บ่บ่ทันเลยมันมันมาแบบคือเมื่อกี้นี่แหละมันแบบบำบำผู้ใดก็บ่คาดคิดว่ามันสิ
เออ
แห้งกว่านี้นะ
ครับ
บ่เคยเจอจักเทื่อ
เอายากหลายพี่น้อง
พ่อเนาะ
ครับ
ก็สิได้เขาเฮาราคาก็ต่ำอีก
เรามัน คันแก้กับปีนาพอแล้วจังที่แก้ได้ แก้ฟ้าๆไว้
อืม
คันที่แก้มันไม่
ที่เหลือก็เหลือเอาเฮาก็เอาตามสภาพที่เฮาพ่อเฮ็ดได้บ่พ่อบัดนี้
ครับผมมัน
ที่เหลือ มันได้ซ้ำนี้แล้วติ
มันก็ไหลลงไปให้หน้า
อืม สู้ๆเด้อแม่เด้อ
จ้า สู้สู้สู้ต่อไป
เนี่ย
กำลังมาอีกแล้วหัวบักใหญ่เลย
กำลังมาอีกแล้ววันที่สี่มา
สู่ไปเนาะไทยหน้าเฮา
โอ้ย ไปจังได๋สิสู่ต้องเฮ็ดหน้ากินเนาะ
ครับ
ขายก็บ่เป็นราคานี้หมดแล้ว
บ่
เฮ็ดนี่นะเอาได้หลายน่ะ
โอ้มันมันมันไหลไปน้ำน้ำบ่ครับ
โอ้มันลงไปอยู่ให้หน้าเขาเจ้าพุ่น
บ่
มันก็ห่อห่อห่อลงไปเรื่อย
ของเงินแม่ป้าเขาหยัง
อันนี้เขาเจ้า
เขาเจ้า
ข้าวเหนียวไปหมดคือกันฝุ่นอยู่ฝุ่นตากอยู่ฝุ่นลงไปอยู่ให้หน้าอยู่หล่องน้ำหมด
เพิ่งเพิ่งเอามาตากมื้อใด
กองไว้เมื่อคืนมื้อเช้าสิมาสะเอาสั่นฝนสะไปก่อนจ้อย
โอ้ยเขาเขาเฮายังราคาต่ำอยู่เนาะ
โอ้ย แม่น
อืม
เราเสียดายเขาให้
ของ
ไปน้ำน้ำหมด
ของป้าไปหลายปานใด
ห่วยเขาจะอุ้มฮะตัว หาหกอุ้มมันเหลือก็สามอุ้มไว้อยู่เนี่ย
ประมาณห้าหกตัน
จ้าประมาณนั้นล่ะ
เออ โอ้
เขาบ่เหลือเลย เหลือน้อยๆนึงเนี่ย
เหลือซ้ำนี่มันเถอะ
เหลือซ้ำนี่แต่ว่าข้าวเหนียวตากไว้พุ่นก็เหลืออันละเคิง
อืม
ข้าวเหนียวน่ะเหลือหม่องละเคิง
ทุกข์ใจปะเสียอุกใจปะไทยหน้าเฮา
โอ้ยมันสิให้อยู่เดี๋ยวนี้ละมันอยากให้เอา
เออ
มันบ่เหลือหยังเราเด้
เออ
แต่นี่สิเหลือนี่พอได้กินซ้ำบ่แบ่งกันเฮ็ดหน้าเพิ่นเด้นี่บ่แม่นหน้าเจ้าของซ้ำ
อ๋อ ครับครับ
ตกก็ตกแห้งโพ
มันจังซี่มาป้าบัดนี้
ตากกันแล้ว
ก็ต้องคอยตากเอา
ถ้ามื้ออื่นฝนงาดก็ค่อยสิซะออกใส่ฝนนั่นเออใส่แดดนั่นตัว
อืมแต่มันสิบ่ดีเด้มันสิหมู่เด้แม่นบ่
มันสิหม้อละคันโปกไว้เลยบ่โปกย่านหม้อ
อืม
ก็เลยพึ่งไว้จังซี่โลดให้น้ำมันเด็ดไปเอาเองนะ
อืม
เรา คันคันตกบ่เซามันก็สิอยู่จังซี่แต่ว่าคันบ่ตกมันก็สิแห้งไปจังซี่แหม
ครับครับ
อ่าสิค่อยเด็ดน้ำไปจังซี่นะ
เขายังก่อเขามะลิได้เนาะนี่
อันนี้เขาเจ้ามะลิ
เขาจะหนึ่งศูนย์ห้านี่บ่
อันจักจักบ่รู้
อืม
เขามะลิบ่รู้ว่าเขา
แม่แม่แม่ซื้อหยังก่อนแม่
โอ้แม่ซื้อแม่บัวสอน
บัวสอน บ้านโคกกล่องเลยเนาะ
แม่นค่ะหมู่สี่
ตอนนี้อายุเท่าไหร่
ตอนนี้หกสิบสองแล้ว
หกสิบปีเฮ็ดเฮ็ดสองธงบ่
เฮ็ดหน้าเจ้าของน้ำเฮ็ดหน้าเพิ่นน้ำเฮ็ดสองทง
อ๋อสองธง
จ้ะ
จริงๆอ่ะ ประมาณห้าหกอุ้มมันบ่ร่วมหมดอ่ะ
มึก ตัวเขาเฮาได้จักอุ้มขึ้นนี่เมื่อวานเที่ยวมากองไว้เมื่อคืนนี่สิมาสะมื้อเช้าฝนสะก่อนอย่างยังวะ แหงแหงแหงวะ
เออเอาสู้สู้เฮา
คือกันนี่ละ
แม่ก็สิท่อนเข้าห่มก่อน
เขาห่มก่อน
ให้มันบ่มีฝนบ่มีอันนั้นค่อยเอาเสือมาตากใหม่แม่นบ่
มันบ่มีฝนผุนแล้วแดดออกผุนแล้วสิได้ออกมาบัดนี้
เออ
เฮ็ดยากซะเหลือเกินปีนี้
<coughs>
ตอนว่านไว้ก็น้ำมาท่วม
เออได้เฮ็ดจักเที่ยบัดนี้สองเที่ยบ่
สองเที่ยสามเที่ยจังได้ ตอนว่านก็ได้โอ้ย บัดว่านไว้แล้วเขางามพอแรงบัดนี้
เออ
ได้สูบน้ำใส่
อันนี้หมู่สี่บ่แม่
แมน หมูซี เบิด เดี๋ยวสิแล้วได้คือสิแอวขาดพุ่นนะ ปวดแอว
สู้ๆเอาแม่เอา
ฉันบ่เฮ็ดการเลี้ยตนเขา
เออ ฝนตกแห้ง
ตกแห้งจนมา ไหลมา
มันไอ้ป้ามันฝนมันมาประมาณจักโมงวะฟังแหน่
ฝนประมาณ ม่วงเกินม่วงนี่ล่ะหนึ่งม่วงนี่ล่ะ
เออ ครับ เราจังไดมันนี่ ตากเขากันอยู่
โอ้ยก็ว่ามันสิบ่ตกแห้ง
เออ
เที่ยวมัน มาเบิ่งอีหยังเขาไหลลงน้ำน้ำไปที่นี่ ทางใดผู้ใดก็ไหลลงเบิดทุกคนบ่ไหลแต่ของเจ้าของ
มีของป้าเหลือบ่
ของเพิ่นก็ไหลของโตก็ไหลคือกัน
ของป้าไหลบ่
ไหล
ของป้าปลูกเขายังเอามาตากเลย
เขากอขอลอย
บ่ เป็นยังไงวันนี้อุกใจบ่ทุกข์ใจบ่
โอ้ยพากันจมอยู่นี่ ยายนั่นเพิ่นก็ เพิ่นเลยเอารถเกตมาเกตให้
เออ
ถ้ามันกวดมันแห้งสุดไปหลายก็นี่
อืม เขาของป้าได้ที่เอามาตากจำนวนจากโลจากตันจะได้
ว่าเขา หน้าเจ็ดแปดไร่เนาะกับหน้าสิบไร่เดียวบ้านหมดยังอยู่หันประมาณจักสามไร่กว่านี่แหละ
อืมได้ได้เข่าหลายปันไดที่เอามาตากเนี่ย
รถไงเนาะรถอันไฟไฟนั่นมันได้คุ้มกว่าไปแล้ว
กลุ่มกว่าประมาณตันกว่า
มันสิหลายกว่านั้นอยู่ประมาณจักสองสามตันเดียวมันมันเสียนี่เลี้ยเท่านี้เลี้ยสองกล่องเท่านี้อันนี้ของเพิ่นนี่
เออ บ่เฮ็ดจังไดวันนี้สิว่าเฮ็ดเฮ็ดจังได
โอ้จักสิเฮ็ดจังไหนแล้ว ก็จักแนวสิเฮ็ด
บ่
แต่ว่าเดินมาขนขึ้นเทิงนี่ให้มัน
ให้มันนั่นหนีฝนมา
หนีฝน
อืม
นั่นใหญ่นั่นเราก็ คนอยู่นั่นเราเอาเนี่ยไปตรงเขาอยู่หันเจ้าเขาไหลลง
บ่ ป้าป้าซื้อหยังนางอะไร ป้า
เอาชื่ออีหลีให้ชื่ออีเหรียญ
เอาชื่อลีครับ
ชื่ออีหลีอุไรวัน
อุไรวรรณนามสกุล
ภูกัน
ภูกัง
ภูกัน
ภูกัน ตอนนี้อายุ
ห้าสิบหกปี
เป็นบ้านโคกกล่องเนาะ
แม่น
โอ้อันนี้กาสีเอาเข่ามาทอนไว้นี่ติ
เอาเขาขึ้นมาเทิงนี่ล่ะ
โอ
เพื่อ้ว่า
ครับ
จะเอาหนีฝน เสียหายหลายแม่นน้องเพิ่นก็ไหลทับมากันนี่คือล่ะ
อะไรอ่ะ
ไหลใส่กันเมื่อ
ของหน้าจัก จักอุ้มที่เอามานี่
ห้าหกไหล
หกไรเขาเป็นเขาหยังครับ
ไปหาอุ้มอุ้มพัว เขาเหนียวค่ะ
เขา
หาอุ้มพัว
นี่บอที่ที่มันไหลลงอ่ะ
แมนค่ะนี่ไหลลงนี่คุณ แมนเมื่อถึงไหลลงนี่นี่คุณลงปลาอ้อยคนขนาด ได้ซ้ำนี่กับนี่ซุ่มนี่ก็เสียหายหมดนี่
โอ้ บ่
นี่เสียหายมากหมด คุณลงให้ปลาอ้อยคุณคุณ
เขานะ
จ้า
เม็ดเขามันบ่
แม่นเม็ดเขาเสียหายหมด คือเจ้าเอาผ้าเขียวนี่มาตรงไว้
ได้ขึ้นหลายปานใดล่ะครับอันนี้
เสียหายหลายเติบขึ้นล่ะได้ขึ้นแต่แน่บ่หลาย
อืม
ลงในถุน ไปไอ้คอน้ำขุนลงน้ำคอหาผ่าอุดคอเพราะว่าแพ้แว่ไว้สิ
โอ้ แม่
แม่นค่ะนี่เขานี่เรียกเขาทั้งหมดเลยนี่เขายาก ที่บ่มีคอน้ำ
โอ้
เอาผ่า
ลง
ถ้ากันผ่าอุดหูไว้
ใส่
เนี่ย ลงน้ำลองน้ำได้หนิลองน้ำเศร้าฝนแห้ง้
โอ มันมันมันอันนี้ติ
จ้า เบิ่งพากันเอา เอาผ้ามาอุดรองคอไว้นี่ มันเศร้านี่ไหล
คือมีมันโอ้แปลว่ามื้อเช้าน้ำไหลเรียนบ่ครับนี่
มันเศร้าแห้งแห้งกว่านี้อีก
อืม
ไหลมาเดี๋ยว
อันนี้เขาก็เลยอุดไว้
จะเอาผ้าอุดไว้
แต่ว่ามันก็มีเข่าที่ไหลลงไปแล้วมันบ่นี่
นี่แล้วนี่ไหลคักอยู่เขาเสียหาย
หน้าหน้าผมบอกฟังแน่มื้อเช้ามันหน้าเอาเอาเข่ามันตากอยู่นี่หลายปานใด ของหน้า
ตากอยู่หน้าเดินนี่บอก
เออ
หาอุ้มกลัวหาตันกลัว
ห้าตันกว่าเป็นเข่าหยังครับ
จ้า ข้าวเหนียวค่ะ
เป็นยังไงมื้อเช้าเกิดนี่ยังขึ้น
ฝนตกฝนมาบ่รู้เรื่องเลยมาฝนที่แรกมาตกปล่อยๆมาว่ามันสิบ่อัน
เออ
แห้ง
เออ
มาที่นี่ก็บ่เก็บแล้วล่ามนี่ก็แปรไว้วานฝนสิบ่มาแห้ง
เออ
บาทนี่มาเอาบ่ทันแล้วปล่อย
เออ
ซอยกันจังว่าบักหลายแล้วค่ะเอานั่นอันนี้มาใส่ซอยกันหลายคน
อืม
ต้องเอารถสมดัน
เขา อืมเขาของหน้ามันไหลไปประมาณหลายปานใดคิดว่า
คือว่าแปรเครื่องตันบ่
เครื่องตัน
จ้า มันเร็วมันไหลน้ำหูงสุด
ฝนแห้งบ่
แห้งคัก
อืม
แห้งอีหลีฝนน่ะแห้งคัก
อืม อืมตอนนี้เหลือของหน้าเหลือหลายปานใด
กาบ่ถือ
อุกใจบ่จังซี่เอาจังซี่
อุกอุกเจ้าหน้าอุกคัก
ครับ
อุกอีหลีเขากับราคาถูก
เป็น อืม
เจ้าหน้าอุกคักอยู่
แบบนี้พอพอมันเปียกฝนจังซี่เฮาสิเฮ็ดจังไดบัดนี้ต้องตากให้มันแห้งแห้งบ่หรือจัง
ต้องให้แห้งแล้วก็บ่ดี เพราะว่ามันถือเข่าถือฝนมันก็สิบวมมันก็สิอืดขึ้นมาเด้
เออเออเออ
ถ้าบ่มีแดดนะ
ครับ
หมู่กลายเป็นหมู่ได้
เออเป็นข้าวหมู่
จ้าเป็นข้าวหมู่
อืม
คันบ่มีแดดออกมาถ้าแดดมาอันนี้แห้งเขาก็สิแบออก แต่ก็บ่ดีดอกเขาสิมุนบัดนี้
ก็
ถ้าแห้งแล้วเขาสิเป็นมุน
เออ อืม
เม็ดก็บ่งามเขาสีมากน่ะ
อ๋อเป็นเป็นข้าวเหนียวนะ
จ้าข้าวเหนียวก็ข้าวหกเขานี่ล่ะ
อืม ครับของน้าน้าน้าโทษนะครับน้าชื่อยังไงชื่อชื่อ
ซื้อยุพารัตน์จ้ะ
ยุยุพาราตามสกุล
พิมโพค่ะ
พิมโพอายุ
ห้าสิบเอ็ดปี
บ้านโคกกองเลยเนาะอ๋อ
จ้ะแม่นกกองค่ะ
หมดไปประมาณตันกว่า
จ้ะประมาณตันที่ดอกคิดว่าแต่ว่ามันลงน้ำรองค่ะกันเอาว่าท่าน